สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไว ThaiNews นะครับ นาทีนี้ต้องพึ่งเพลงปลุกใจกันแล้วครับ ให้กำลังใจตนเองครับ ไม่มีการให้กำลังใจก็ต้องให้กำลังใจตนเองนะครับ บอกตัวเองว่าอย่ายอมแพ้ และก็ลั่นกลางที่ประชุมนะครับว่าผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นายกรัฐมนตรี เปิดเพลงอย่ายอมแพ้กลางที่ประชุมของสบคนะครับ และบอกว่าผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว นะครับบางคนถามสู้กับอะไรอยู่เหรอถึงไม่ยอมแพ้ แน่นอนว่าใครที่ตามข่าวการเมืองก็ทราบว่านาทีนี้เนี่ยศึกที่หนักที่สุดสำหรับพลเอกประยุทธ์นะครับ ก็คือศึกการเมือง นะครับ ต้องบอกกันพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าพลเอกโดนผู้กองเล่นสน่วมนะครับโดนผู้กองเล่นสน่วมนะครับ เล่นย้ายพรรคพวกตนเองรวมถึงตนเองเนี่ยไปพรรคใหม่ซะแล้วครับนะครับ งานนี้ทำเอาพลเอกประยุทธ์เนี่ยเครียดไม่น้อยครับ เพราะว่าเสียงในสภาเนี่ยปริ่มน้ำเหลือเกินนะครับ เสี่ยงจะยุบสภาเหลือเกินครับ ปัญหาใหญ่ในสภา และสัญญาณก็มาแล้วด้วยครับเพราะสภาเนี่ยล่มแล้วล่มอีกไม่เป็นท่านะครับเนี่ยครับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับที่ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับเป็นประธานประชุมคณะกรรมการ บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับมีการประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์นะครับต่อมาเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับภายหลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนะครับนายกปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับแต่กล่าวอย่างอารมณ์ดีครับว่า สวัสดีจ้ะเดี๋ยวรอฟังจาก โฆษกการแถลงจากโฆษกนะประมาณนี้ ก่อนจะเดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปนะครับทั้งนี้ครับผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงท้ายของการประชุมในห้องประชุมเนี่ยนะครับนายกมีการเปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือครับเปิดเพลงอย่ายอมแพ้ของอ้อมสุนิสานะครับนะครับเปิดเพลงดังเนี่ยเปิดเพลงให้กำลังใจครับเพลงอย่ายอมแพ้นะครับขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้เพลงนี้ครับมีให้กำลังใจใครหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าสู้ใครอยู่หรือเปล่านะครับนี่ครับเปิดจากโทรศัพท์มือถือนะครับโดยเปิดเกือบทั้งเพลงเลยครับพร้อมกับพูดขึ้นมาใส่ไมค์นะครับว่าผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วเพลงเป็นเรื่องการให้กำลังใจทุกคนที่ร่วมทำงานไม่แพ้ต่อปัญหาอุปสรรค เช่นเดียวกับนายกไม่เคยยอมแพ้ทำงานเพื่อชาติและประชาชนทั้งนี้นะครับเนื้อหาในเพลงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นการให้กำลังใจอย่ายอมแพ้อย่าท้อแท้หวั่นไหวกับปัญหา ให้ลุกขึ้นสู้ไปสู่จุดหมาย ลองไปชมคลิปบางช่วงครับที่นายกเนี่ยเปิดเพลงนี้กลางที่ประชุมสบคเลยครับ
อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป
อย่ายอมแพ้ ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว ทุกคนต้องไม่ยอมแพ้เพื่อประเทศชาติประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรานะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านรองนายกทุกท่านนะครับเรากำลังทำภารกิจสำคัญให้กับประเทศชาติในเวลานี้
นี่เป็นยังไงครับให้กำลังใจใครหรือเปล่านะครับ อันดับแรกเลยคือแน่นอนให้กำลังใจตนเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย บอกเลยว่ามันหนักจริงๆนะครับศึกการเมืองมันหนักจริงๆนะครับทั้งในพรรคพลังประชารัฐเองนะครับแม้ตัวพลเอกประยุทธ์จะบอกว่าตนเองไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐ แต่นัยยะทางการเมืองแล้วแน่นอนครับ เป็นนายกได้ก็เพราะพรรคพลังประชารัฐจะไม่ยุ่งเกี่ยวได้ยังไงนะครับแถมพี่ชายสุดที่รักอย่างพลเอกประวิตรบิ๊กป้อมก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าไม่ยุ่งเกี่ยวแน่นอนนะครับในนัยยะทางการเมืองยุ่งเกี่ยวแน่นอนแต่เวลาพูดด้านสื่อแกก็บอกว่าแกไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแกเป็นนายกรัฐมนตรีแกบริหารราชการภาพรวม นะครับแต่ดูจากสีหน้าท่าทาง วันนี้ก็รู้ครับว่า ใกล้หมดเวลาหรือว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกสัญญาณอันตรายทางการเมืองหรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์กันเอาเองครับข่าวไว ThaiNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ